เนี่ยครับแล้วก็รัดเลาะไปตามป่าเนี่ยครับ ถ้าเจอหน่อที่ไหน เราก็จะตัด แล้วมีกอข้างบน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ กว่าจะได้หน่อหนึ่งหัวเนี่ยนะครับ เหนื่อยนะครับ กอนี้ ผมไม่เห็นมีครับไม่เห็นมี เนี่ย ถ้าเป็นไซส์เนี่ยครับเรา ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับแต่เราไม่ตัดเขาอะครับนะครับ เนี่ยครับ ถ้าแบบนี้ เราก็ไม่ตัดเขาออกมานะครับปล่อยให้เขา เจริญเติบโตแล้วก็ปีหน้าเขาก็จะออกลูกออกหลานไม่ให้เรา ตัด เพื่อเอาไปจำหน่าย นี่ครับหน่อไร่ครับหน่อไร่ นี่ครับ <clears throat> นี่ก็ได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็มี นะครับเห็นไหมครับ นี่ก็มี ตรงนี้ก็มี นี่หน่อไร่นี่ไงหน่อไร่ เนี่ยครับ นะครับนี่แหละครับช่วงโควิดแล้วก็มาหาหน่อไม้กันแบบนี้ครับผม นะครับ หน่อไม้มันเป็นหน่อไร่นะครับที่ออกช่วงหน้าฝนของทางภาคเหนือไทยเนี่ยครับ นะครับ เนี่ยหางมันเริ่มเทิมเลยตัดดีกว่า เนี่ยครับ โอ้ ครับนี่แหละครับช่วงโควิดแล้วก็มาหาหน่อไม้กันแบบนี้ครับ นะครับ หน่อไม้มันเป็นหน่อไร่นะครับที่ออกช่วงหน้าฝนของทางภาคเหนือไทยเนี่ยครับ
เจ้าให้ในทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา
นะครับ เนี่ยหางมันเริ่มเทิมเลยตัดดีกว่า
เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา
เนี่ยครับ โอ้
เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดในเสียใจจะหักษาไว้แบบนี้และจะหักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหนอ
นี่ครับหน่อไร่ครับหน่อไร่